ขอถ่ายโอนไป 3,000 กว่าแห่ง แต่ได้รับการถ่ายโอนมา 500 กว่าแห่งเท่านั้นเอง
งงเช่นกันนะเพราะว่าทำไมเดินหน้ามาตั้งหลายครั้งแล้วประชุมหลายครั้งทำแผนออกมาเป็นรูปเล่มเรียบร้อยแล้วทำไมเกิดกรณีแบบนี้ได้นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
ทำไมการถ่ายโอนทางนี้ จึงไม่ได้รับการถ่ายโอนทั้งหมดเราจึงมาเรียกร้องว่าถ้าเราจะไปเราต้องไปครบทั้งหมดแต่ถ้าไม่ไปครบทั้งหมดเราก็ไม่ไป
กระทรวงสาธารณสุขไม่มีปัญหากระทรวงสาธารณสุขต้องทำตามกฎหมาย ไม่มีทางเลือกด้วยเพียงแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขจะใช้สิทธิ์ในความเป็นผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนผมก็ขอให้ท่านรับปากว่าโอนไปแล้วประชาชน ต้องไม่ได้ รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้น
เรามีความคาดหวังมากนะครับว่า มันต้องถ่ายโอนไปพร้อมกันทั้งชุดยกชุดนะครับกฎหมายการกระจายอำนาจเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปี 42 แล้ว ถ้าการถ่ายโอนรพ.สต.ไปอยู่กับอบจ.ครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จผมว่าเรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลย
ถึงที่สุดแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราดำเนินการตามกระบวนการถ่ายโอนก็ต้องพึ่งในส่วนของศาลยุติธรรม
ตั้งแต่ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 19 ตุลาคม 2564 นะ อบจ.ก็พยายามแต่งตัวเองให้มีความพร้อมเพื่อรองรับการประเมินนะครับกฎหมายมันเปิดแล้วนะครับตัวไหนที่ยังติดขัดอยู่ผู้มีอำนาจนะก็ต้องไปคลายทีละเปราะนะเพื่อให้มันสำเร็จนะครับ
ผมได้พบกับตัวแทนของนายกอบจ.ทั่วประเทศเพราะว่านายกอบจ.แต่ละจังหวัดนายกอบต.นะรพ.สต.อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่าปลัดกระทรวงสาธารณสุขมากกว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่ของเขาเขาต้องดูแลได้ดีกว่ากระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมที่ให้การสนับสนุนในช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างเต็มที่นะครับ